จะใช้วิธีการแบบชาวบ้านโบราณเลยคือบั้งให้ละเอียดช่วยทำให้ก้างเล็กแล้วก็กินง่ายขึ้นคือเมื่อก่อนอะป้าจะสอนแบบทุกคนเด็กทุกคนก็คือต้องมาขอดเกล็ดปลา
บางให้ละเอียด ไม่ทำไง สอนทุกคนน่ะ
สอนหมด
ทำกับข้าวทำเป็นทุกคนแต่โตแล้วไม่เอา
คอ ไม่เป็นทำกับข้าวไม่เป็นปลากรายจับได้เยอะสุดเหรอ
ปากกายได้ทุกอย่างเนาะถามป้าดิโคมนึงอะแหโคมนึงอะ
โคมคืออะไร
เวลาเขาเหวี่ยงไปเขาเรียกแบบโคมอย่างเงี้ย
อ๋อ
เป็นแหเป็นเวียงเหมือนที่น้อง
คือเข้าใจว่าแหมันเรียกว่าเป็นปากไม่ใช่เหรอสรรพนามก็เรียกแห
ปากแต่
ปากนึงแต่
อะ
ตัวเราเหวี่ยงไปแล้ว
โยนไงโยน
อ๋อพอเหวี่ยงไปแล้ว
มันก็เรียก
โคมนึง
สรรพนามโคมแล้วอ๋อบ้านอยุธยาเราเรียกเป็นโคมแบบ
โคม
โคมนึง
คอโอมบอโคมเปล่าโครมหนึ่ง
แล้วเวลารถชนกันเรียกว่า
เรียกว่าอะไร
ตูม
เราก็ไม่รู้เว้ย
วันนี้เรามาเป็นชาวสวนหนึ่งวันนะคะได้รับภารกิจในการเด็ดใบมะกรูดซึ่งแบบงงมากว่าแล้วเราจะเลือกยังไงเลือกไม่เป็นบ้าบอกว่าเด็ดมาเหอะมันก็ได้เหมือนกันจริงเหรอพี่เหมียว
ใช่
เราไม่ต้องเลือกเลยเหรอว่าเอาใบอ่อนใบแก่แล้วไง
ไม่ต้องถ้าไปต้มยำต้มแกงเนี่ยใช่
อ๋อเอาไปต้มยำก็คือเราจะเด็ด
ระวังน้ำนะคะเนาะเวลาเด็ด
ไหนหนามอ๋อก็คือเราก็เด็ดมาแค่นี้จะใบไหนก็ได้หมดเลย
อ่า ใช่ ใช่ค่ะใช่
นี่โหหอมมาก
เนี่ยลูกมะกรูดเราก็เยอะแล้วเห็นไหม
ต้นนี้ก็คือป้าบอกว่า40กว่าปีแล้วอันนี้เคยรดน้ำบ้างไหมเนี่ยถามจริง
น้ำฝนลดเอง
เทวดาเลี้ยง
เทวดาใช่
ปวกเนี่ยงอบเนี่ยมันตรงมันกันแดดตรงไหนวะเนี่ย
มัน งอก
ตั้งแต่ยืนมาเนี่ยพี่เด็ดตอนไหน
ตอนนี้ไงเนี่ยหอมมากเลย มันมียางไหมคะ
เยอะละ ไม่มีค่ะแต่มันจะมีหนามไปผักชีเดี๋ยวเราไปเอามีดก่อนตัดผักชีกัน
ไม่มี ผักชีเอานี่พอแค่นี้พอแล้วเหรอ
พอแล้วค่ะเนาะไปเก็บได้เลยไปเอาผักชี
งอบอ่ะมันทำให้เราอ่ะติดออกไม่ได้จากดงมะกรูดเนี่ยแล้วมันสูงไง
ทำไมเขาดูทุลักทุเลจังเลยครับ
ใช่เหมือนไม่เคยไปเก็บผักชีไม่ต้อง
เออทำไมป้าใส่แล้วเขาดูดีอะ
ก็ป้าคนบ้านนอก
ได้มาแล้ว
อันนี้ได้ใบมะกรูดมาแล้วนะคะแล้วเราก็จะไปเอาผักชีใบเลื่อยแต่ว่าเก็บไม่เป็นนะเดี๋ยวต้องถามเขาว่าเลือกอย่างไรดูป้าดิดึงหญ้าซะเหี้ยมเตียน อันนี้คือเราต้องเอามีดมาตัดเหรอ
ใช่ดึงก็ได้
ดึงก็ได้แต่ว่ามัน
ที่มันไม่ดึงอะ
ไม่ดึงก็เราจะตัดง่าย
ดึงทำไม
ของบ้านเรามันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนที่เคยเห็นการตามตลาดว่าผักชีใบเลื่อยมันจะด้ามยาวๆแล้วก็อันแบบใหญ่ๆอ่ะ
ไปทำไมเยอะ
เพราะว่าอันนั้นเขาก็คงจะต้องแบบ
ต้มยำหน่อยเดียว
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้มันเพราะเขาขายใช่ไหมแต่เนี้ยนี่เราปลูกหรือมันขึ้นตามธรรมชาติเองอะ
ปลูกสิปลูกป้า
ตอนปลูกเวลา
มันก็
ปลูกใช่ไหมแล้วพอโตมันจะมีคล้ายๆว่ายอดมันจะมีเม็ด
มันมีเม็ ดมัน
เลื้อยไปเองของมันอย่างเงี้ยถึงใบมันจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่ามันหอมมากมีคนถามว่าเนี่ยขายได้ไหมบอกพี่คือใบเรามันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตเหมือนอะไรแล้วก็แต่ว่าความอร่อยอะมันอร่อยยิ่งกว่านะ
เออมันก็
นะ
นึกออกป่ะเหมือนอะไรที่แบบมันไม่ได้มีเคมีอะ
บ้านเรามีมะเขือพวงมะเขือพวงเอา
ไป
โอ้นี่มะเขือพวงเหรอ
ใช่นี่มะเขือ
ใช่
แต่เราต้องใส่ไหมอะ
พวง ไม่
ไม่
อันนี้ไว้คลุกแกง
ต้มยำใส่มะเขือพวงเหรอ
ที่เอาไว้แกงเขียวหวาน
แกง
ใช
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อันนี้ก็ปลอดสาร
ปลอด
ใช่ค่ะ
ปอดทุกอย่างเลยค่ะน้ำก็ลดไหมอ่ะ
สาร
รสมั่งไม่รส
ไม่รู้นู่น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 มะละกอเห็นไหมล่ะ
มะละกอ
เอออันเนี้ยเรากินได้ไหมอ่ะป้าบอกว่ามันนานนะกว่ามันจะแก่อะ
ค้ำแล้วค้ำ
นั่นแหละมันเริ่มเหลืองแล้ว
เมื่อกี้ที่เราไปเก็บผักมาพอเดินกลับมาปุ๊บป้าเร็วมากก็คือว่าเอามะขามเปียกอะมาใส่หม้อเรียบร้อย
ค่ะไม่แข็งลูกก็เลยเอาแช่ไว้ก่อน
นี่มะขามเปียกเราทำเองไหม
ใช่
ใช่ก็คือต้นมะขามเรานี่ไงมะขามเปียกทำยังไงคะป้าแล้วยังไง
นี่ไง แล้วก็สอยมาแล้วก็มาปอกปอกแล้วก็แกะ แค่นั้นเอง
มันก็งง
มันเปรี้ยวจัดป้าก็เอาฝักเดียวแกงเวลาแกงต้มก็ฝักเดียวพอ
คือมะขามต้นเนี้ยของเรามันจะรสเปรี้ยวเปรี้ยวแรดคือเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวแรดเปรี้ยวแรด
สรุปแล้ววันนี้ทำเมนูอะไร
สรุปเราจะทำอะไรกันเนี่ยคุณป้าวันนี้ค่ะ
ต้มยำปลาตะเพียน
ต้ม
ปลาตะเพียนเพราะว่าพี่เอจับปลาตะเพียนมาให้เหรอ
สามีอย่าพี่เอ
สามีพี่เอถามหน่อยอยากรู้สามีพี่ใช้วิธีการจับอะไรแบบยังไง
ทำ
เวียงแหเหรอหรือยังไงหรือ
มีหลายแบบมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างที่เป็นวิถีธรรมชาติวันๆความสุขของเขาคือการจับปลาไม่ใช่อยู่กับเมียนะ ปลากรายจับได้เยอะสุดเหรอ
ปากกายได้ทุกอย่างอะเนาะถามป้าดิโคมนึงอะแหโคมนึงอะ
หาไม่มีเหรอโคมคืออะไร
เวลาเขาเหวี่ยงไปเขาเรียกแบบโคมอย่างเงี้ย
อ๋อ
เป็นแหเป็นเวียงที่น้อง
คือเข้าใจว่าแหมันเรียกว่าเป็นปากไม่ใช่เหรอสรรพนามก็เรียกแห
ปากแต่คือว่าเราเหวี่ยงไปแล้ว
ปากคือจะโยนไงโยน
อ๋อพอเหวี่ยงไปแล้วสรรพนามโคมแล้วอ๋อบ้านอยุธยาเราเรียกเป็นโคมแบบ
มันจะเรียกโคม
โคมนึง
คอโอมบอโคมเปล่าโครมหนึ่ง
แล้วเวลารถชนกันเรียกว่า
เรียกว่าอะไร
ตูม
เราก็ไม่รู้เว้ย
เวลาเราทำกับข้าวทีอะค่ะก็คือเราจะกินผักอะไรแล้วก็เดินไปเก็บมาแล้วก็มาล้างแล้วก็มาทำมันจะสดมากแล้วก็แบบหอมอร่อยอันนั้นก็คือพี่เอกำลังล้างปลาแล้วมีไข่ด้วยนะคือฤดูไหนเขารู้ใช่ไหมจะต้องจับตอนไหนมีไข่มีอะไรเนี่ย
รู้นี่นี่มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้
อย่านี่ ปลาแม่ปลาอยู่
มันจะอยู่ตรงนี้
นี่นี่นี่
นี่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 ไง
อ๋ออันเนี้ยเนี่ยโอ้
เนี่ยไข่อยู่ในนี้เนี่ย
พี่มันคือฤดูเฉพาะหรือว่ามันก็คือยังไง
ฤดูเฉพาะมัน
ฤดูเฉพาะ
ปลา
ฤดู
มี
ต้อยเดี๋ยวนี้มันมีทั้งปี
ทุกเหรอ
คือปลาตะเพียนอะก้างมันจะเยอะใช่ไหมป้าจะใช้วิธีการแบบชาวบ้านโบราณเลยคือบั้งให้ละเอียดช่วยทำให้ก้างเล็กแล้วก็กินง่ายขึ้นคือเมื่อก่อนอะป้าจะสอนแบบทุกคนเด็กทุกคนก็คือต้องมาขอดเกล็ดปลา
ใช่ บางให้ละเอียด ไม่ทำไง สอนทุกคนเนี่ย
สอนหมด
ทำกับข้าวทำเป็นทุกคนแต่โตแล้วไม่เอา
ขอด ไม่เป็นทำกับข้าวไม่เป็น ก็เลยขอดเกล็ดปลาแต่ตอนนี้ทำไม่ได้ไม่รู้ทำได้มันไม่ได้ทำนานแล้วอะต้มยำอะมันง่ายแล้วเราก็จะเอาปลาใส่ไป
ปลาใส่ไป ใบมะกรูด
Okay.
อะไรไม่รู้อะ
เอาปลาใส่ลงไปแล้ว แล้วก็อย่าเอาทัพพีลงไปคนนะคะ เดี๋ยวมันจะคาว ให้มันเดือดของมันเอง
แล้วก็เวลามันเดือดแล้วก็ถ้าน้ำมันน้อยเราก็เอาน้ำหยอดไปค่อยๆน้ำหยอดไปหน่อยแต่อย่าไปคน
คือเห็นบางคนอะเขาต้องเอาช้อนอะตักฟองแต่ว่าเราไม่ต้อง
ฟองปลาไม่เป็นไร
ป้าบอกว่าฟองปลา
ปลาตอนนี้ยังไม่มีมันปลาไข่
มันนี่ต้องเดือนอะไร
ก็เดือนนี้เนี่ยแต่ปลาปีนี้มันกลับเพศมันมีไข่
อันนี้ยากแล้วเนี่ยต้องโทรไปกรมประมง
คือว่าพอน้ำมาเนี่ยถ้าน้ำมาเดือน7เนี่ยนะเดือนที่น้ำแดงมานะปลามันจะวางไข่น้ำแดงมานี่ก็ห้ามจับปลาตอนนี้ปลานี่พวกนี้มันมีปิดเพศไงปลาตะเพียนมีไข่
เปลี่ยน
คือมันวางไปแล้ว
ใช่
ใช่
เมื่อเดือน7มันก็จะต้องไม่มีไข่แล้วแต่ตอนเนี้ย
แต่นี่มันก็ยังมี
ตอนนี้มี ไข่นะ
แล้วเราก็เอาไข่ใส่เข้าไป
เอาใส่ไปเลย
เอาใส่ไปเลย
ได้
เดี๋ยวมัน
ไปเลย
แตกทีหลัง แค่นี้เอง
แค่นี้เอง
แค่นี้เองก็ได้เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องปรุงเลยเหรอ
เดี๋ยวสิชิมดู
เดี๋ยวให้มันเดือดก่อน
อ่ะตอนนี้เราปรุงรสนะคะซึ่งขาดไม่ได้เลยอ่ะคือพริกเผาเตาถ่านสูตรโบราณไม่หวานนำอันนี้ป้ากินทุกวันมันไม่หวานนำแล้วก็ไม่มีน้ำมันเลยเห็นป่ะแต่ว่าป้าเขาไม่อยากจะใส่ลงไปตรงนี้ก็คือเดี๋ยวไปพอใส่ชามแล้วใครอยากใส่เยอะน้อยแค่ไหนก็ใส่ไปเลย
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะปรุงในชาม
อะไรคะ
มะขามไหมบ้าง มะขามเราก็ใส่ไปทั้งฝักเนี่ยในไข่เนี่ย
โอ้โห โอ้โห ดูดีมากมากเบย เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือเมนูอะไรนะ
ต้มยำปลาตะเพียน
ใส่ไข่ปลา
ปลาตะเพียน
ใส่ไข่
ไม่มีไข่ปลาซิวปลาสร้อยไปด้วย
มีตัวเดียว
ตัวเดียวจะชิมแล้วนะ
มันจะหอมพริกเผา
ร้อนนะลูก
หอมพริกเผาแล้วก็หอมทุกอย่างเลย
ใช่
แต่ปลาชิ้นใหญ่มาก
ผักชี เปรี้ยวเค็มไหม
อร่อยแล้ว
เปรี้ยว
อร่อยแล้วแค่ว่าเราไม่ได้คนแบบให้มันนะคือตอนแรกมันยังไม่ทันเปรี้ยวก็รู้สึกว่าถ้าแบบนั้นจะต้องเปรี้ยวกว่านี้แต่ปรากฏไอ้คำสุดท้ายเมื่อกี้คือเปรี้ยว
ตัวนี้มันจะออกอีก
ตัวนี้คือตัวมะขาม
ตัวมะขาม
จะออกเปรี้ยวอีกถ้าไม่เปรี้ยวเราก็เติมมะนาวเอา
ป่ะเราไปรับประทานอาหารกันค่ะ นี่ค่ะต้มยำเราเสร็จแล้วแล้วเราก็ได้เวลากินข้าวซึ่งจริงๆแล้วอ่ะก็คือว่าเราไม่ได้มีแค่ต้มยำก็คือมีปลาอันนี้เป็นปลาช่อนแดดเดียวย่างถ้าใครสนใจนะก็คือพิมพ์สนใจแล้วเข้าไปถามแอดมินได้เลยแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นปลาส้มส่วนอันนี้ก็ปลา
หน้าปลาแห้ง
หน้าปลาแห้ง
กินกับข้าวเหนียว
อร่อยหรือจะกินกับข้าวสวยก็ได้เหนื่อยไหมคะทำกับข้าว
ไม่เหนื่อย
แล้วไปดึงหญ้าเหนื่อยไหมคะ
มันแป๊บเดียวเหนื่อย
เดินห้างเหนื่อยไหมคะ
เดินห้างเหนื่อยป่า
เดินห้างอะเย็นนะ อันนี้นะคะเป็นมะละกอที่ต้นที่มันจะล้มอ่ะ
ใช่
มันจะล้มเพราะว่าฝนมันตกหนักช่วงนึงแล้วดินมันอ่อนมันก็เลยแบบเอียงหวานอร่อยมะละกอแขกดำด้วยค่ะ
ใช่แต่ลูกมันจะกลายเป็นป้อม
แขกดำ ทุกคนเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันละเอาพี่เอเร็วๆแต่ว่าอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง Mom and Me Story แล้วเดี๋ยวมาดูว่าคราวหน้าเราพาไปไหนดูเฮ้ย
กินกับน้ำพริกเผานะ
อันนี้พริกเผาเตาถ่านนะโปะเข้าไปบนไข่เจียวคลุกข้าวอร่อยมาก นี่ทำไมมีสติกเกอร์สองด้าน